สวัสดีครับคุณลุงครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงหยังน้อครับนี่
ลุงเอาชื่อจริงหรือชื่อเต็ม
เอาเลยครับ ทั้งชื่อจริงทั้งชื่อเล่น
ชื่อจริงปริญญาโชติบุตร นิกเนมปุ๊
ลุงปุ๊
ครับ
อ๋อ อายุจักปีแล้วครับนี่
อายุหกสิบหกปี
หกสิบหก ปี
ครับผม
ก่อนที่สิมาออกกำลังกายด้วยท่าบริหาร ทั้งไม้กระบอง ทั้งกระบี่อิหยังหมู่นี้
ครับ
มีปัญหาสุขภาพอยู่บ่ครับ
โอ้ มีแล้วมีหลายแล้วเนาะจากความดันจากสัพพีขาคือก็เดี้ยง ไปงานศพไปใส่แล้วปวดบวมขึ้นมารุ่น
โอ้ ครับ
อืม หลังจากมาเล่นกระบี่กระบองแล้ว สุขภาพก็ดีขึ้นเนาะ
ครับ เล่นมาจักปีแล้วครับนี่
โอ้ บักสองสามปีเลยได้สามปี ตั้งแต่เริ่มต้นเมืองนคร
ครับ
จารย์โต้งเราออกมาของด็อกเตอร์สาธิตอินทรคำแหง สมาชิกในนครพนมประมาณสองร้อยกว่าคนหรอก
โอ้ ลุงก็เป็นหนึ่งในหั้นล่ะ
อยู่ในหันแล้ว
ออกกำลังกาย บัดทีนี้เขาเจ้าก็บ่ให้ไปรวมกันเลย ก็เลยออกมา แยกออกมา
ยอ
ฝึกตัวเอง
มันเคยได้ออกกำลังกายแล้วมันบ่ได้ออกมัน
บ่คักเดะเนาะ
<laughs> ว้าว
อือ มื้อนี้ได้ออกแล้วเต็มที่ทุกมื้อเลย
เพราะว่า เอาทุกมื้อแล้ว
ยามมื้อเช้าก็มาเลย ริมโขง
เช้ามาหกโมงบ่ายอยู่ริมโขงแล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ร่วมกันเด้
ครับ อากาศดีอีกเนาะนครพนมบ้านเราเนาะ
โอ้มันสุดยอดเลย
ครับผม โอ้ บ่าวเต๋อดีใจนะครับ เห็นคนอายุ หกสิบ ขึ้นยังแข็งแรง ออกกำลังกายได้แบบฟิตเป๊ะเลยทีเดียว นั่นสามารถที่จะเอาไปเฮ็ดได้เนาะลุงเนาะ
โอ้เฮ็ดได้
ทุกคนเอาไปฝึกได้
เอาไปฝึกได้เฮ็ดได้ยอดเลยเฮ็ดได้บอกกันผู้สูงอายุก็เฮ็ดอันนี้มันฝึกมาหลายแล้วเฮ็ดได้
ครับค่อยๆเฮ็ดไป ครับ
เอาคันไปเล่นเขาเขาก็สิมีคุยมีเอ่อได้คุย ผู้เฒ่าก็สิมา <laughs> คันมาบืนมาบืน
จุ้มกัน อา
<laughs> ผมแม่ได้ไปบืนบืนค่อยๆเฮ็ดไป
ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
เอออย่าไปบืนได้
ครับผมครับผม
มันตามร่างกายเอาแหละเพราะ
เออตามสภาพร่างกายเรา เดี๋ยวมันก็สิค่อยๆดีขึ้นดอก
เออ เออค่อยๆเฮ็ด
ครับ บ่นานเกินรอก็สุขภาพดีขึ้นมาก็เฮ็ดได้คือกันแบบนี้แหละ
เส้นเอ็นมันก็ดีขึ้นแล้วเนาะ
ครับผม
คนว่าคือเลือดลมหมดแล้ว คือน้ำมันเติมเข้าไปแล้วมันขาดน้ำมันแล้วมันก็เซ็ตเลยแม่นบ่
ครับ
รถมีน้ำมันหล่อลื่นมันก็ไปเรื่อยๆสภาพดีกินก็ได้นอนก็หลับสบายโอ้ยไม่ได้ซีเรียสอย่าง
ครับ บ่ได้อยู่
ถึงเวลานอนก็นอนเวลากินก็กิน
ครับ ลุงปุ๊ครับนี่ อายุ หกสิบ ปีขึ้นแล้วเนี่ยครับ สุขภาพยังแจ๋วอยู่เลย
เก้าเจ็ดเนาะรุ่นคือการบินหมดแล้ว
เออ ยังฟิตเป๊ะฟิตเป๊ะ
การบินเก้าเจ็ด
อ๋อ ขอบคุณลุงหลายๆครับ เดี๋ยวเราไปฝึกท่ากันครับผม
ท่าที่หนึ่ง
อันนี้เป็นการออกกำลังกายในรูปแบบของการรำกระบี่กระบองใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
ครับผมก็จะมีหลายท่าเนาะ
เจ็ดท่าเจ็ดท่า
มีหลายท่า เจ็ดท่านะครับ เป็นการออกกำลังกายด้วยการรำกระบี่กระบอง
ลำเรื่องของดอกเตอรสา ทิตอินทรกำแหง
ครับทั้งหมดมีเจ็ดท่า เริ่มจากท่าที่หนึ่งนะครับ
ท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่งครับ
จูบสะดือ ยืดตัวตรงขมแมวท้องขมีปองแปงตึบตึบ ก้มลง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 มองลอดฟางขานับหนึ่ง ขึ้น ต่อไป ก้มลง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 มองลอดวางขา สอง ขึ้น ต่อไป ก้มลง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 มองลอดวางขา นวดซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านวดกลางหก เจ็ด แปด เก้า สิบนวดขวาสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ขึ้น มันหาด ท่าที่หนึ่ง เฮ็ด เฮ็ดนี่ห้าเทื่อเข้าใจบ่
ครับ
อันนี้ท่าที่หนึ่ง ต่อไปเป็นท่าที่สอง
ท่าที่หนึ่งห้าห้าครั้งเนาะ
เออห้าห้าเทื่อ
ท่าที่หนึ่งห้าครั้ง นะครับ
ต่อไป
เลยได้เดี๋ยวจะกดไลค์ให้
ต่อไปเป็นท่าที่สอง ท่าไหว้พระอาทิตย์ เริ่ม ก้มลงก้มลงก้มลงโยกกระบองไปที่พื้นสามครั้งหนึ่งขึ้น สูงสูงขมแมวทองก้มลง สองขึ้น สูงสูงขมแมวทองก้มลง สาม นำกระบองขึ้นมาเหยียดแขนตรง แอ่นไปด้านหลังนับสองท่อนนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าเทื่อต่อไปเป็นครั้งที่สาม ต่อไปเป็นท่าที่สาม ทำขาปอง ก้มลงก้มลงเงยหน้าขึ้นกระบองอยู่ด้านหลังนับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่าที่สี่ ท่าที่สี่
ใส่เสื้อแดงนั่นเนี่ยนะ
ท่าที่สี่ สีลมที่นครพนม ก้มลงก้มลง เหวี่ยงกระบองไปด้านซ้าย นับหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ ต่อไปเป็นท่าที่ห้า ท่า ร้อยหกสิบองศา ท่าเตรียม ยืดตัวตรงขมแมวท้องขมิบป๋องแปงตึบตึบ เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบหนึ่ง สามสิบสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ ต่อไปเป็นท่า แหงนดูดาว เริ่ม เหวี่ยงกระบองไปด้านซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบหนึ่ง สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ ต่อไปเป็นท่าสามร้อยหกสิบองศา ท่าเตรียม ก้มลงก้มลงก้มลงโยกกระบองไปที่พื้นสามครั้งหนึ่งขึ้น สูงสูงขมแมวทองก้มลง สอง ขึ้น สูงสูงขมแมวทอง ก้มลง สาม นำกระบองขึ้นมาเหยียดแขนตรง โอ้แม่ สาม หมุนตัวไปด้านซ้าย ใช้เอวหมุน ไปไม่ไหวแล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมา แขนซ้ายเสมอไหล่ แอนตัวไปด้านหลัง แหงนหน้าไปดูท้องฟ้า กระบองอยู่ด้านหลังศีรษะแล้วหัวเราะดังๆอา อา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  ค่อยๆกดกระบองลงไปให้ขนานกับพื้น จนกระทั่งตึงที่ข้อเข่าขวาค่อยๆหมุนตัวมาข้างหน้าหมุนไปด้วยกดกระบองไปด้วย โยกกระบองไปที่พื้นสามครั้งหนึ่งขึ้น สูงสูงขมแมวทองก้มลง สองขึ้น สูงสูงขมแมวทองก้มลง สาม หมุนไปด้านขวาใช้เอวหมุน ไปไม่ไหวแล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมา แขนขวาเสมอไหล่ แอนตัวไปด้านหลังพร้อมแหงนหน้าไปดูท้องฟ้า กระบองอยู่ด้านหลังศีรษะแล้วหัวเราะดังๆอา อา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  ค่อยๆกดกระบองลงไป ให้ขนานกับพื้น จนกระทั่งตึงที่ข้อพับเข่าซ้าย ค่อยๆหมุนตัวมาข้างหน้า หมุนไปด้วยกดกระบองไปด้วย โยกกระบองไปที่พื้นสามครั้งหนึ่งขึ้น สูงสูงแขมวท้อง ก้มลง สองขึ้น สูงสูงแขมวท้อง ก้มลง สาม นำกระบองขึ้นมาท่าเตรียม การบริหารเจ็ดท่าจบ
จบเรียบร้อย
อันนี้ห้าเทื่อเด้
นี่แค่
ไอ้ที่นับสามสิบสี่สิบมันเทื่อเดียว
อ๋อ ท่าอื่นคือ
ถ้า
ก็ ห้า ครั้ง เป็นอย่างน้อย
ห้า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 เทื่อ
เราเพิ่มได้
โอ้จิตหลายอะไรได้มันแห่งดีแล้วเนาะ
อ๋อ
<laughs> บาทนี้ยังเหลือท่าการบริหารเจ็ดท่าได้หมดแล้วมันนี่เหลือท่าเตะครับ ยังเหลืออีกสองท่าอันนี้การบริหาร
ครับ
ไอ้นี่ เจ็ดท่าจบไปแล้ว
ครับ
ยังเหลือท่าสองท่า บาทนี้ท่าเตะได้ป่ะ เริ่ม เตะเท้างุมปฏิบัติ หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสองอ่ะหนึ่งสองสามสามอ่ะหนึ่งสองสามสี่อ่ะหนึ่งสองสามห้าอ่ะหนึ่งสองสามหกอ่ะหนึ่งสองสามเจ็ดอ่ะหนึ่งสองสามแปดอ่ะหนึ่งสองสามเก้าอ่ะหนึ่งสองสามสิบอ่ะหนึ่งสองสามสิบเอ็ดอ่ะหนึ่งสองสามสิบสองอ่ะหนึ่งสองสามสิบสามอ่ะหนึ่งสองสามสิบสี่อ่ะหนึ่งสองสามสิบห้าอ่ะหนึ่งสองสามสิบหกอ่ะหนึ่งสองสามสิบเจ็ดอ่ะหนึ่งสองสามสิบแปดอ่ะหนึ่งสองสามสิบเก้าอ่ะหนึ่งสองสามยี่สิบอ่ะหนึ่งสองสามยี่สิบอ่ะหนึ่งสองสามยี่สิบสองอ่ะหนึ่งสองสามยี่สิบ อ่ะหนึ่งสองสามยี่สิบ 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 อ่ะหนึ่งสองสามยี่สิบแปด อ่ะหนึ่งสองสามยี่สิบเก้าอ่ะหนึ่งสองสามสามสิบ ต่อไปเป็นท่า เท้าตั้ง เริ่มปฏิบัติ อันหนึ่งอันหนึ่งสองสามสองอันหนึ่งสองสามสามอันหนึ่งสองสามสี่ อันหนึ่งสองสามห้า อันหนึ่งสองสามหก อันหนึ่งสองสามเจ็ด อันหนึ่งสองสามแปดอันหนึ่งสองสามเก้าอันหนึ่งสองสามสิบ อันหนึ่งสองสามสิบเอ็ด อันหนึ่งสองสามสิบสองอันหนึ่งสองสามสิบสาม อันหนึ่งสองสามสิบสี่ อันหนึ่งสองสามสิบห้าอันหนึ่งสองสามสิบหกอันหนึ่งสองสามสิบเจ็ด อันหนึ่งสองสามสิบแปด อันหนึ่งสองสามสิบเก้า อันหนึ่งสองสามยี่ อันหนึ่งสองสามยี่สิบ อันหนึ่งสองสามยี่สิบสอง อันหนึ่งสองสามยี่สิบ อันหนึ่งสองสามยี่สิบอันหนึ่งสองสามยี่สิบ อันหนึ่งสองสามยี่สิบอันหนึ่งสองสามยี่สิบเจ็ดอันหนึ่งสองสามยี่สิบ อันหนึ่งสองสามยี่สิบเก้า อันหนึ่งสองสามสามสิบ ต่อไป เป็นท่าเตะเข้า ปฏิบัติ อันหนึ่งอันหนึ่งสองสามสองอันหนึ่งสองสามสาม อันหนึ่งสองสามสี่ อันหนึ่งสองสามห้า อันหนึ่งสองสามหกอันหนึ่งสองสามเจ็ด อันหนึ่งสองสามแปด อันหนึ่งสองสามเก้า อันหนึ่งสองสามสิบ อันหนึ่งสองสามสิบเอ็ด อันหนึ่งสองสามสิบสองอันหนึ่งสองสามสิบสาม อันหนึ่งสองสามสิบสี่ อันหนึ่งสองสามสิบห้า อันหนึ่งสองสามสิบหก อันหนึ่งสองสามสิบเจ็ด อันหนึ่งสองสามสิบแปด อันหนึ่งสองสามสิบเก้า อันหนึ่งสองสามยี่สิบ อันหนึ่งสองสามยี่สิบ อันหนึ่งสองสามยี่สิบสอง อันหนึ่งสองสามยี่สิบสามอันหนึ่งสองสามยี่สิบสี่ อันหนึ่งสองสามยี่สิบห้า อันหนึ่งสองสามยี่สิบหก อันหนึ่งสองสามยี่สิบเจ็ด อันหนึ่งสองสามยี่สิบแปด อันหนึ่งสองสามยี่สิบเก้า อันหนึ่งสองสามสามสิบ ต่อไปเป็น ครั้งที่สี่เตะออก เริ่ม อันหนึ่งอันหนึ่งสองสามสองอันหนึ่งสองสามสาม อันหนึ่งสองสามสี่ อันหนึ่งสองสามห้า อันหนึ่งสองสามหก อันหนึ่งสองสามเจ็ด อันหนึ่งสองสามแปด อันหนึ่งสองสามเก้า อันหนึ่งสองสามสิบ อันหนึ่งสองสามสิบเอ็ด อันหนึ่งสองสามสิบสอง อันหนึ่งสองสามสิบสาม อันหนึ่งสองสามสิบสี่ อันหนึ่งสองสามสิบห้า อันหนึ่งสองสามสิบหก อันหนึ่งสองสามสิบเจ็ด อันหนึ่งสองสามสิบแปด อันหนึ่งสองสามสิบเก้า อันหนึ่งสองสามยี่สิบอันหนึ่งสองสามยี่สิบ อันหนึ่งสองสามยี่สิบสอง อันหนึ่งสองสามยี่สิบสาม อันหนึ่งสองสามยี่สิบสี่ อันหนึ่งสองสามยี่สิบห้า อันหนึ่งสองสามยี่สิบหกอันหนึ่งสองสามยี่สิบเจ็ด อันหนึ่งสองสามยี่สิบแปด อันหนึ่งสองสามยี่สิบเก้า อันหนึ่งสองสามสามสิบ ต่อไป เป็นหน้าสุดท้าย กระเยง ลูกหมากหมดลูกลูกหมากหนึ่ง กระเยง หมดลูกลูกหมากหมดลูกสอง กระเยง ลูกหมากหมดลูกลูกหมากสาม กระเยง หมดลูกลูกหมากหมดลูกสี่ กระเยง ลูกหมากหมดลูกลูกหมากห้า กระเยง หมดลูกลูกหมากหมดลูกหก กระเยง ลูกหมากหมดลูกลูกหมากเจ็ด กระเยง หมดลูกลูกหมากหมดลูกแปด กระเยง หมดลูกลูกหมากหมดลูกเก้า กระเยง ลูกหมากหมดลูกลูกหมากสิบ กระเยง หมดลูกลูกหมากหมดลูกสิบเอ็ดกระเยง ลูกหมากหมดลูกลูกหมากสิบสอง กระเยง หมดลูกลูกหมากหมดลูกสิบสามกระเยงลูกหมากหมดลูกลูกหมาก ยี่สิบยี่สิบสี่ กระเยง หมดลูกลูกหมากหมดลูกสิบเจ็ดกระเยง
ยี่สิบห้า
แค่ สามสิบจบ บ่ลูกหมากหมดลูกนี่
เสร็จครบไปแล้วแม่นบ่
นี่ราท่าสุดท้ายลูกหมากหมดลูกลูกหมาก หาสามสิบ ให้ได้สามสิบเทื่อ